รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับเมืองไทยดีๆวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับเมืองแห่งอารยธรรมเมืองแห่งหลากหลายตำนานเมืองการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและที่สำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจมาบุรีรัมย์ในวันนี้เขาบอกว่าตำนานบุรีรัมย์อร่อยตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นจะอร่อยขนาดไหนไปติดตามกับเมืองไทยดีๆวันนี้ครับ แล้วพอดีนะครับช่วงนี้ที่ผมมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการจัดงาน Color of บุรีรัมย์ครับซึ่งก็เป็นงานที่ รวบรวมนะครับร้านค้าต่างๆของดีของเด็ดเนี่ยครับมารวมกันไว้ที่งานนี้และอย่างที่บอกไปว่าตำนานเขาบอกว่า อร่อยเช้าเที่ยงเย็นจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งแต่ละร้านกันครับแล้วก็ชิมดูแต่ละเมนูว่าจะอร่อยขนาดไหนกันเชียว โอ้ครับพอเราเดินเข้ามาสักพักแล้วนะครับในงานต้องบอกว่าของกินเยอะแยะมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสิ่งที่เรามาตามหากันนั่นก็คือเขาบอกว่ามาดินแดนภูเขาไฟแบบนี้ข้าวเม่าดินแดนภูเขาไฟเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเลยกันเดียวซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินตามหาอยู่แล้วก็ผมเหมือนว่าผมจะเจอแล้วนะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกผมมากคุณแม่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
บ โอ้คุณแม่ครับอันนี้ ขายเป็นยังไงบ้างครับขายกี่วันแล้วครับคุณแม่ครับ
ก็ขายตั้งแต่เริ่มงานนะคะที่พระองค์หญิงเสด็จก็คือวันที่ 19
อ๋อเริ่มงาน อ๋อเป็นยังไงบ้างครับขายมาเรื่อยๆขนาดนี้
ก็ ขายดีอยู่ค่ะได้อยู่ได้
ขายดีครับอ่ะแนะนำดีกว่าคุณแม่มีอะไรบ้างครับในร้าน
ค่ะ ค่ะของแม่ก็จะเป็นข้าวเม่าโปรตัวนี้คือข้าวเม่าใหม่ก็จะเป็นตัวตั้งต้นที่สามารถนำมาแปรรูปเป็น สินค้าหลากหลายได้ก็คือเป็นข้าวเม่าตูเนาะ
อืม
ข้าวเม่าคลุก
ครับ
ข้าวเม่ากระยาสารท
อืม
มันจะมีพวกข้าวเม่าทอดอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าแม่ไม่ได้ทำรอบนี้ <chuckles> เพราะมาคนเดียวค่ะ
อ๋อคือปกติ อ๋อปกติคุณแม่คือมีขายหน้าร้านอยู่แล้วเหรอครับอันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยกมา
มี <chuckles> ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าทำไมพูดถึงบุรีรัมย์ทำไมต้องข้าวเม่าทำไมถึงเป็นที่โดดเด่นขนาดนี้ครับคุณแม่ครับ
ข้าวเม่าของบุรีรัมย์ก็คือมันเป็นข้าวที่เป็นภูมิปัญญาของรุ่นปู่ย่าตายายเนาะก็คือผลิตมาสืบเนื่องกันมาแล้วก็เป็นดินจากภูเขาไฟเพราะว่า
อืม
บุรีรัมย์เราเนี่ยจะมีภูเขาไฟนะลูกแล้วก็
ครับ
แร่ธาตุของดินของข้าวที่เราปลูกที่ดินภูเขาไฟมันก็จะมีคุณค่าทางอาหาร
อื
โภชนาการเยอะค่ะแล้วก็ทำให้ตัวข้าวเม่าเรามีรสชาติอร่อย
ม
ค่ะหอม
เรางี้ผมขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหมครับมีอะไรบ้างมี
ชิมได้ค่ะมีให้ชิมครับ
แนะนำใหม่แนะนำอันนี้เป็น
อันนี้เป็นข้าวเม่าสดก็คือข้าวเม่าคลุกค่ะก็สามารถนำมาคลุกน้ำมะพร้าวอ่อนใส่เกลือป่นน้ำตาลทรายเปิดได้เลยค่ะชิมนี่มีช้อนชิม
ข้าวเม่าใช่ไหมครับ อันนี้เปิดได้เลยนะครับ อันนี้กระบวนการขั้นตอนทำนี้
อันนี้คลุกก็คือใช้ข้าวเม่าแบบนี้เลยลูกเอาไปคลุกกับน้ำมะพร้าวอ่อน
อื
น้ำมะพร้าวอ่อนแล้วก็อาจจะใส่กะทิก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็เกลือน้ำตาลค่ะ
ม อะอันนี้ข้าวเม่า ครับ
คลุกทิ้งเอาไว้15นาทีแล้วก็ นุ่มแล้วเราก็ขูดเนื้อมะพร้าวใส่อันนี้ก็ทานได้เลย
อืม อะ
ค่ะ
อะต่อไป
ตัวนี้เป็นข้าวเม่าตูก็คือแม่ใช้ตัวนี้เอาไปคั่ว
อ๋ออันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือทำจากข้าวเม่าทั้งหมดเลยคือเอาไปคั่วแล้วก็มาบด บดบดให้ละเอียดแล้วก็เอามาผัดกับมะพร้าวน้ำตาลปี๊บอีกทีหนึ่งค่ะก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็เราก็ใส่งาผสมลงไปมันก็จะหอมงา
อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้าย
ส่วนอันสุดท้ายคือข้าวเม่ากระยาสารท คือที่ทั่วไปนะเขาจะใช้พวกข้าวตอกข้าวพองทำแต่ของแม่คือใช้ข้าวเม่า100%เลยทำเอาข้าวเม่าไปทือดแล้วก็สลัดน้ำมัน
ครับ อ ม
แล้วก็ใช้น้ำกะทิที่เราเคี่ยวเป็นกระยาสารท เหมือนกระยาสารททั่วไป
อืมอันนี้
มันก็จะมีความกรอบ
ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของร้านคุณแม่เลยใช่ไหมครับการที่เอาข้าวเม่าแท้ๆมาดัดแปลงให้เป็นขนมเหล่านี้อะผมขออนุญาตชิมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ใช่ ค่ะ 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 ค่ะชิมได้ค่ะ
อันแรกคือเป็นข้าวเม่าใช่ไหมครับ
ข้าวเม่าคลุกลูกข้าวเม่าคลุกสูตรโบราณ
ข้าวเม่าคลุกธรรมดาเนี่ยครับจะเป็นคลุกมะพร้าวอันนี้มะพร้าวเราก็ต้องเลือกอย่างดีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช้มะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวทึนทึก
โอ้ อืม
มะพร้าวทึนทึกคือกลางแก่กลางอ่อน
อื
ชิม
ม
อร่อย
นุ่มมาก
รู้ไหมหอม
มันไม่ได้นุ่มเกินแล้วก็ไม่ได้เหนียวเกินแล้วก็
มันจะหนึบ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 
ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะกินเข้าไปอะกลิ่นมันเตะจมูกก่อนมันหอมมากครับคุณแม่มันหอมมากหอมมาก
ใช่ หอมลูก จ้า
ใน3 เมนูนี้เราอะไรขายดีสุดครับคุณแม่
นุ่ม ก็คือพอๆกันเลยเพราะลูกค้าจะเลือกอย่างละชิ้นเพราะแม่ขายแพ็ค40 3แพ็ค 100ลูกค้าก็จะเอาอย่างละหนึ่ง
อืม
ได้ทานทุกอย่าง
โอ้โฮสุดยอดมากอะคุณแม่ครับนอกจากนี้ถ้าไม่ได้เจอคุณแม่ในงานนี้เราสามารถติดตามซื้อสินค้าเหล่านี้ได้ที่ไหนบ้างครับคุณแม่ครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แม่ จะมีเพจข้าวเม่านางรอง
อื
ค่ะข้าวเม่านางรองเข้าไปดูในเพจได้แล้วก็ใน
ม
LINE ในเฟซบุ๊ก ได้
อืมมีหน้าร้านด้วยไหมครับ
หน้าร้านน่ะก็คือจะขายอยู่ที่หมู่บ้านที่ชุมชนืที่หมู่บ้านแต่เดิมอะแม่ปกติแม่จะทำตัวนี้ส่งคือส่งต่างประเทศด้วยส่งทั่วประเทศด้วย
อ ม ส่งทั่วประเทศเลยเหรอครับโอ้โฮอันนี้ส่งไป
ใช่ค่ะ ส่งทั่วประเทศ
ที่ไหนบ้างครับ
ก็ทั่วประเทศเลยค่ะลูกค้าจากเชียงใหม่จากกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม เขามารู้จักเราได้ไงครับคุณแม่
ทั่วไป เขาดูในเพจ แล้วก็ติดตามพอดีแม่น่ะ
อ๋อ
ขึ้นทะเบียน OTOP กับกรมการพัฒนาชุมชนไง
ครับ
แล้วก็ทางพาณิชย์อะไรงี้เขาก็เข้าไปดูในช่องทางที่เรา ทางหน่วยงานเขาก็ช่วยเราโปรโมทอีกทีหนึ่ง
อื ม แสดงว่าอันนี้ก็คุณแม่ก็ไม่ได้ตัวลำพังเนาะก็มีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแม่ด้วยโอ้โฮ
มีหน่วยงานเข้าช่วยหลายหน่วยงาน
อาหารอร่อยมากๆข้าวเม่าอร่อยมากๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะเดี๋ยวผมอุดหนุนดีกว่านะครับคุณผู้ชมก่อนแยกย้ายกันเดี๋ยวผมเอาอย่างละ1กล่องเลยนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
อีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์แบบนี้ก็คือปลาส้มนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยเป็นปลาส้มแม่เริงใช่ไหมครับอันนี้คุณพี่อยู่พอดีคุณพี่สวัสดีคร
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผมคัรับผมครับ
บ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับโอ้โฮวันนี้เจ้าของร้านมาร่วมพูดคุยกับเราเลยนะครับมาถึงแดนปลาส้มแบบนี้ปลาส้มบุรีรัมย์นี่มีของดีของเด็ดยังไงบ้างครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับผมครับ ของดีของเด็ดของเราคือจะเป็นปลาส้มคือเป็นปลาส้มปลาตะเพียนแบบนี้ฮะปลาส้มตะเพียน
อืม ครับ
ของเราเนี่ยคือดีเราบั้งแบบไร้ก้างให้แล้วครับผม
อ๋อก็คือ
ก้างก็ก้างจะขาดบั้งแบบทีๆตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวนี้ฮะแล้วบั้งแบบทีๆก้างก็จะขาด แล้วถ้าเกิดปลามีความเปรี้ยว
อืม ครับ
ทำให้ก้างนี้อ่อนลงอ่อนลงก็ทานง่ายขึ้นปกติทั่วไปที่เราเห็นเป็นปลาตะเพียนที่เขาขายปลาส้มบั้งแบบเฉียงๆใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
เฉียงๆมันก็ไปตามก้างอะไรอย่างนี้เราก็ทานยากเลยมีโอกาสที่จะติดคอครับผมครับ
อ๋อ แต่ว่าแบบนี้คือบ้างแบบถี่แบบนี้
ถูกต้องครับ
คือก้างมันก็จะหายไปด้วยอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเลยคือตัวนี้คือถ้าเรากลัวกินก้างกลัวอะไรจะเป็นเนื้อปลา
ครับ
เป็นนี้จะเป็นเนื้อปลานวลจันทร์เราจะทำเป็นเนื้อปลาล้วนนะฮะเนี่ยตัวนี้
อืม อ๋อเป็นเนื้อปลามาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เนื้อปลาเลยครับ แล้วเราหมักให้มีความเปรี้ยว
อืม ครับ
พอเปรี้ยวมันจับตัวนี่ทำจากปลานวลจันทร์ครับผมฮะ
โอ้
ทุกคนทานได้เลยทานง่ายทานได้เหมือนแหนมนะฮะ
อาเป็นเหมือนแหนมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทานดิบได้เลยครับ
อ๋อนี่สามารถทานดิบได้เลยแต่ว่าเอาไปทำเป็นอาหารใครไม่อยากกินดิบๆก็ไปทำแบบสุกได้อ๋อ
ถูกต้องครับผม ใช่ ถูกต้องครับผมครับแล้วเราไม่ต้องทอดสุกมากครับ
ครับ
ทอดแค่ให้มันแบบนุ่มๆครับถ้าสุกมากมันจะแข็งนิดหนึ่งครับ
อืม ครับอันนี้
แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
ครับแล้ววันนี้คุณพี่มาจาก
บุรีรัมย์ครับผมแล้วก็ใช่
อยู่บุรีรัมย์เลย
อยู่ตรง หมู่บ้านบ้านเสม็ดคือ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากคือบ้านเสม็ดนะครับเป็นหมู่บ้านที่ทำปลาส้มกันเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นหมู่บ้านเป็นแหล่งปลาส้มเลยก็ว่าได้อันนี้คือคุณพ่อขายออนไลน์เหรอครับหรือว่ามีหน้าร้านเหมือนกันที่อยู่หมู่บ้าน
ขึ้นชื่อถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ มีนาร้านครับนาร้านทั่วไปครับผมแล้วก็ออกบูธตามงานทั่วไปงานโอท็อปงานพาณิชย์จังหวัดงานของสนามของงานโมโตออกครับผมออกตลอดครับ
อืม อืม ครับ แล้ว เหล่านี้สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับคุณพ่อมีเมนูแนะนำไหมครับ
อ๋อเมนูไม่แนะนำถ้าเป็นตัวเนี้ยถ้าเป็น ปลาตะเพียนส้มเนี่ยเขาจะเอาไปย่างห่อใบตองนะครับ
ครับ อืม
นี่คือจะทานง่ายขึ้นหรือจะเป็นตัวนี้ที่ทอดสำเร็จหรือจะเป็นปลาสวาย
อา
อันนี้จะเป็น ลูกค้าส่วนมากชอบทานเป็น
อ้าว
มันปลา
อันนี้ทำไมผมเห็นเป็นชิ้นเลยแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลยก็คือมีแบบเป็น
อันนี้ปลาสวายส้มครับผม
อ๋อ
ใช่ครับปลาสวายส้มเป็นตัวนี้
อ๋อจะเป็นตัวนี้อา
คือ ใช่ครับ อันนี้คือตัวนี้คือทอดสำเร็จแล้วจะเป็นตัวนี้
ครับ ทอดสำเร็จเลย
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ผมเห็นเหมือนเป็น
เป็นหมกไข่ปลาเป็นไข่ปลาตะเพียนคือไข่ปลาตะเพียนคือเป็นไข่มาจากปลาตัวนี้
อ๋อ
เราเอามาแปรรูปเป็นทำเป็นหมกย่างครับลองชิมดูได้ครับผม
อ๋อชิมดูได้ใช่ไหมครับอันนี้คือ 1ตัวเราสามารถเอามาแบบ
ใช่ครับลองชิมดูได้ครับ ถูกต้องครับผมใช่ประยุกต์ไข่ได้ทุกอย่างครับผม
ประยุกต์ขายได้ทุกอย่างเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่ครับผมขออนุญาตเลยนะครับ
ครับแล้วตัวนี้เราจะผสมกับมันปลา
อื
ตะเพียนแล้วจะทำไข่มันนิ่ม
ม นิ่มจริงครับนิ่มจริง
ใช่ครับ
อร่อยด้วยครับแบบ
ใช่ครับ
คือไม่มีกลิ่นด้วยไม่มีกลิ่นด้วยหอมด้วยอื้อฮือ
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะเราปรุงเครื่องใส่พวกใบอมใบทั่วไปของตามบ้านนอกบ้านนาครับ
และอันนี้คือคุณพ่อขายแบบนี้เลยสามารถ
ใช่ครับ
ซื้อปุ๊บกินได้เลย
ทานได้เลยครับทานได้เลยครับตัวนี้เป็นทานได้เลยครับผมครับ
อืม อาคุณพ่อมีแบบนี้ขายด้วยไหมครับแบบทอดแล้ว
มีครับผมมีครับ
มีเช่นเดียวกัน
มีเช่นเดียวกันครับผม
อืม คราวนี้ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับคุณพ่อครับ
ก็ มีจะมีเบอร์โทรอยู่ในตัวนี้อยู่ครับผมครับ
อืม
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอร่อยจริงๆนะครับผมรับรองได้เลย
ครับ ครับ แล้ว เราทำมาตั้งแต่ปีเริ่มขายปลาส้มเริ่มทำกิจการปลาส้มเนี่ยประมาณปี30 2530จำได้แต่ผมสมัยเรียนนะ
อืม 30 โอ้โฮตอนนี้ก็เกือบ
ใช่ครับถูกต้องครับ ตอนนี้ปี68แล้ว <laughs> เป็น
สุดยอดนานนานจริงๆ
คือเป็นของแม่มาก่อนครับ
เป็นรุ่นต่อรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่รุ่นต่อรุ่นถูกต้องครับผม
แล้วตอนนี้มีสืบทายาทต่อหรือยังครับ
ก็จะเป็นลูกหลานครับ
อืมโอเคครับเราติดตามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับสวัสดีครับ
ต่อครับ ครับผมครับ ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
มาถึงอีกหนึ่งร้านแล้วนะครับตอนนี้เรามาในช่วงของอารมณ์ของหวานบ้างก็แล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของดีของเด็ดรสชาติยอดเยี่ยมมากๆนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็คือขนมเปี๊ยะใช่ไหมครับคุณพี่ครับคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่อันนี้ขนมเปี๊ยะคุณพี่มาจากอำเภออะไรครับ
ใช่ค่ะ อำเภอหนองหงส์ค่ะ
อำเภอหนองนะครับมาขายที่นี่
ใช่
ของอันนี้คือหมายมีหลายรสชาติมากๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีรสอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็จะมีไส้เผือกชาเขียวถั่วเหลือง
อืม
แล้วก็มะพร้าวอ่อนถั่วฟักทุเรียนแล้วก็ถั่วเหลืองไข่เค็ม
อ๋อแล้วเห็นว่าจุดเด่นของทางร้านของคุณพี่นี่ไส้ทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำเองแล้วก็หวานน้อยค่ะ
หวานน้อยด้วย
เป็นไส้ธัญพืชอย่างเงี้ยแล้วก็ปั้นกันสดๆปั้นแล้วก็อบแล้วก็เอามาขาย
อ๋ออันนี้คือปั้นกันสดๆทำกันสดๆตรงนี้เลย ก็คือขายวันต่อวันเลยใช่ไหมครับอื้อฮืออะถ้าบอกว่าถ้ามาปุ๊บรสชาติไหนที่ห้ามพลาดเลยเพราะว่าผมเห็นว่ารสชาติเยอะมาก
ใช่ ก็จะเป็นถั่วเหลืองไข่เค็มแล้วก็ถั่วฟักแล้วก็ไส้เผือก
ๆอะไส้เผือกใช่ไหมครับอาผมขออนุญาตชิมไส้เผือกแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ฮึบนี่ครับคุณผู้ชมอันนี้ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ไส้เผือกนะครับ อืม เชื่อแล้วครับว่า ไส้เนี่ยทำเองจริงๆเพราะถ้าซื้อตามร้านคือมันจะแบบ
มันจะ
หวานกว่านี้เนาะอันนี้เหมือนเป็นรสชาติเผือกแท้ๆเลยแล้วก็แป้งมีความนุ่มหอมมากๆครับคุณพี่ครับถ้าใครสนใจแบบนี้มีขายที่หน้าร้านที่ไหนไหมครับหรือว่าติดต่อทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ไหนได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่อำเภอหนองหงส์ค่ะที่บ้าน
อ๋อที่บ้านที่อำเภอหนองหงส์เลย
ที่อำเภอหนองหงส์ค่ะแล้วก็ที่เพจขนมเปี๊ยะจิราวัลย์
อ๋อขนมเปี๊ยะจิราวัลย์นะครับเป็นแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับใครสนใจก็ติดต่อคุณพี่ได้เลยนะครับจะได้ชิมกับขนมเปี๊ยะอร่อยๆแบบนี้แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมแปลกใจใช่ไหมว่าผมอร่อยขนาดนี้คือเมื่อสักครู่ผมเดินมาผมเห็นว่าตรงเนี้ยร้านขาหมูซึ่งผมก็ชอบอยู่แล้วแต่ผมสังเกตว่ามีการปิ้งขนมปังไปด้วยผมก็เลยฮะ ขนมปังกับขาหมูแบบนี้มันจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ขาหมูเหรอเนี่ยผมก็เลยเข้ามาพูดคุยสรุปก็คือเป็นขาหมูแฮมเบอร์เกอร์จริงๆครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
อันนี้คือเป็นเบอร์เกอร์ขาหมูเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นเบอร์เกอร์ขาหมูจริงๆมันที่มามันก็คือว่าเราไปออกงาน
อืม
OTOP City ที่เมืองทอง แล้วปรากฏว่าที่นั่งอะไรต่างๆ มันมีน้อย เราก็เลยว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเป็นโอกาสเพราะว่าเราเอาขนมปังเบอร์เกอร์ไปประกวดพอดีแล้วตัวไส้มันหมดไปแล้วเราก็ถ้างั้นอ่ะลองเอาขาหมูเอาไส้เอาขาหมูนะฮะมาใส่ไปในขนมปัง
ครับ
มันก็กลายเป็นอาหารตัวเนี้ยที่สำหรับสะดวกในการทานเดินกินในงานได้
โอ้โหอันนี้คือเกิดจากความบังเอิญเหรอครับ
บังเอิญครับบังเอิญครับแต่จริงๆมันเริ่มจาก
บังเอิญที่อร่อยมาก
เฮ้ยขอบคุณครับ
โอ้อร่อยมากอร่อยมากคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากๆแล้วก็ผมเห็นว่าไม่ใช่แค่ขาหมูขาหมูก็อร่อยเบอร์เกอร์ก็อร่อยผมอยากจะเข้าไปเห็นกระบวนการขั้นตอนจริงไม่ว่าจะเป็นการตุ๋นขาหมูหรือว่าจะเป็นอันนี้มีหน้าร้านด้วยใช่ไหมครับ
มีหน้าร้านครับมีหน้าร้านครับ
มีหน้าร้านด้วยถ้าผมขออนุญาตไปชิมถึงหน้าร้านด้วยได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับ จะให้ไปดูว่า
มีเมนูอะไรเพิ่มเติมอีกกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
มีอีกหลากหลายเมนูเป็น10เมนูเลยครับแล้วที่สำคัญของพี่นะ
10 เมนูเลย
เป็นขาหมูตุ๋นเตาถ่านอยากให้ไปดู
อ๋อ
อยากให้ดูเลย
ขาหมูเตาถ่านนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปตามกันที่ร้านขาหมู
ครับ เตี๋ยวโรงเตรียม
ออินดี้ใช่ไหมครับโอเคครับงั้นเราไปกันเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับจากบูธเมื่อสักครู่นะครับที่เห็นว่า story น่าสนใจมากๆตอนนี้ ทันทีผมบุกมาถึงครัวเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการที่จะต้มกระคั่ว
คั่ว เตรียมเครื่องก่อนที่จะต้ม
อา
ฮะ
ก็
เราเป็นขาหมูตุ๋นเตาถ่านที่ไม่ใช้ผงพะโล้ เพราะว่าผงพะโล้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องว่าเรื่องส่วนผสมเขาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรแล้วบอกว่าพอเป็นผงแล้วเนี่ยทานแล้วมันจะเลอลมจะตีขึ้น
อืม อาครับ
เราก็เลยมาปรับใช้เป็นเครื่องเพราะแบบว่าพอไม่ใช่ผงพะโล้เนี่ยไม่ใช่เครื่องเทศพะโล้เนี่ยมันจะ หอมแล้วหอมลึกๆหอมนานเพราะว่า
อืม อา
เราปั่นหยาบๆกับเครื่องเทศที่เราที่เป็นเครื่องเทศพะโล้นะตามสูตรเราเองสัดส่วนเท่าตามเปิดแค่อบเชยปกตินี่แหละแล้วเราก็คั่วคั่วจนหอมแล้วก็ห่อผ้าขาว
ครับ
ไม่ได้เอาลงหม้อแม่นาคนะครับเนี่ยสีแดง
อ๋อคืออันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับที่คั่วอยู่ตรงเนี้ย
หลักๆก็จะมีป่วยกั๊กอบเชยพริกไทยดำ
อืม
ไม่ใช่พริกไทยขาวนะไม่ต้องฟอก
โอ้โฮเมื่อกี้นะครับเราเข้าไปบุกถึงครัวกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เรามาที่หน้าร้านกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์ของเราพร้อมแล้วนะครับที่เราไปชิมเมื่อบูธเมื่อสักครู่อะเจอกันอีกแล้วเมื่อกี้ไปอยู่ห้องครัวมาอันนี้มาเป็นพ่อครัวเลยลงมือเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เจอกันนะ ครับผมครับผม
นี่นะครับเบอร์เกอร์ที่เราไปชิมมานะครับ
มาถึงที่ร้านนี่ request น้ำจิ้มกับ เครื่องแหนมได้นะครับ
อา อ่ะเดี๋ยวเชิญร่วมพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะ
ได้ครับครับผม
จริงๆคือจุดเริ่มต้นของร้านนี้จริงๆที่เป็น All Indie ขาหมูอย่างงี้นะครับจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ครับ คือจริงๆขาหมูเลยนะฮะมันมี story ก็คือว่าเราเมื่อก่อนผมทำงานแบงก์
อา
อยู่29 ปีแล้วเรา early มาตอนปี 63
ครับ
แต่จริงๆขาหมูที่เริ่มทำเนี่ยเป็นอาชีพเลยเพราะว่าตอนทำงานแบงก์ก่อนที่จะ early มาสักปี2ปีเนี่ย ได้มาอยู่ฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการ
อืม
แล้วเราได้ร่วมจัดงานกินขาหมูดูฟุตบอลนอนบุรีรัมย์แล้วปรากฏว่า <coughs> เราก็เฮ้ยบุรีรัมย์มันดังขาหมูอยู่แล้วแล้วพอเรารวบรวมข้อมูลตอนนั้นเป็นคนจัดนะฮะรวบรวมข้อมูลแล้วก็พบว่าคนบุรีรัมย์เองเนี่ย มันมีขาหมูตำนานคือลัคนาขาหมูจิ้งนำขาหมูนางรองแล้วก็เพิ่มพูนขาหมูลำไปมาศ มันเป็นอะไรที่พอบอกว่าขาหมูบุรีรัมย์คนทั่วประเทศรู้จัก
อืมครับ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเฮ้ยตอนนั้นถ้าจะออกมาแล้วทำอาชีพนี้ดีกว่า
อืม
แล้วพอเริ่มตัดใจทำจริงๆก็คือวันที่ธนาคารจะเลิกจ้างคนขับรถ
ครับ
เมื่อก่อนพี่มีคนขับรถ
อืม
ประจำแล้วก็พอถ้าเขาจะเลิกจ้างปั๊บเราเลยเอ้ยพี่จะถูกเลิกจ้างใช่ไหม ไปทำขาหมูขายกันไหมผมอยากทำแต่ไม่ได้มีฝีมือนะแต่อยากทำ
ครับ
เราคิดว่าน่าจะทำตลาดได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มทำขาหมู
อื
ครับ
ม
ออินดี้มาจากคำว่าชื่อเล่นคือโอ
อืม
โอก็เลยเป็นอแล้วสไตล์เราเป็นอินดี้ก็เลยออินดี้แหละนี่แหละชื่อนี้
ครับ อ๋อก็ง่ายๆดีก็เลยแต่ว่าเป็นที่จดจำมากๆตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนอกจากแฮมเบอร์เกอร์นี้ในร้านของเรายังมีเมนูอะไรบ้างครับ
ง่ายๆดี นะฮะ เมนู signature ของร้านคือเบอร์เกอร์ก่อนแหละ
อะเบอร์เกอร์เลยอันดับ1มาอยู่แล้วเบอร์เกอร์
อันแรกเบอร์ก่อน ใช่ครับใช่ครับ มันเป็นเมนู signature เพราะว่าเราไปประกวด KBO มาKBO คือโครงการKnowledge Based
ครับ
OTOP ของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ อันนี้ต้องบอกต้องขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนด้วยนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นทำให้เราเกิดจุดเริ่มต้นว่า พี่ทำขาหมูอยู่แล้ว อยากได้เมนูที่ไม่ใช่ขาหมู 100% คือเมนูอะไรเราเลยคิดว่าตกผลึกร่วมกันนะครับกับคณะกรรมการว่าเราจะเอาเบอร์เกอร์ขาหมูเหตุผลที่เอาเบอร์เกอร์ก็คือว่าบุรีรัมย์เป็นเมือง sport city
อืม
แล้วนักท่องเที่ยวเยอะ ใช่ไหมฮะแข่งรถเยอะเนี่ยเพราะว่าเราว่าน่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารที่คน
ครับ
ทั่วโลกรู้จักก็คือเบอร์เกอร์
ครับ
แต่ว่าไส้ควรจะเป็นไส้ของคนไทยคือขาหมูนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ
โอ้เป็นการผสมผสานที่เขาบอกเบอร์เกอร์นี่คือเป็นอาหารสากลอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ให้เป็นขาหมูก็เลยมาเป็นเบอร์เกอร์ขาหมูแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่จริงๆไม่ใช่แบบนี้เดินแต่เริ่มต้นเลยนะ
อา
อันเดิมจะเป็นเราบอกว่าเรามีขาหมูที่กระบวนการสับอย่างเงี้ยสับไปข้าวขาหมูขายเนี่ยมันเกิด
ครับ
waste ก็คือเกิดชิ้นส่วนที่ไม่สวยร่วงอยู่ใต้หม้อเนี่ย
ครับ
เราก็เลยเอาตัวนั้นมาแยกเอาเนื้อกับมันอยู่เนี้ยมา mix รวมกับหมูบดปั้นเป็นก้อนเหมือนไส้เบอร์เกอร์ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็มา
ครับ
grill แล้วก็ทำเป็นไส้เบอร์เกอร์
อืม
รังสิตคลองหนึ่ง
วันนี้อีกหนึ่งเมนูมาอีกแล้วนะครับอันนี้เป็น
มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้เป็นขาหมูจานนี้229 บาทนะครับ
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ทานได้ประมาณ 5ท่านนะครับ นี่
อันนี้คือก็สั่งข้าวเปล่าแยกได้ใช่ไหมครับอืม
ได้ครับอันนี้คือเป็นกับข้าวนะครับขาหมูอันนี้จานละ229 บาท
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมชิมแค่เบอร์เกอร์แต่อันนี้จะลองชิมเฉพาะแบบขาหมูล้วนๆดู
ฮะ ครับ ครับ ได้ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอาขาหมูนะครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปพูดถึงเมนู
ครับ ฮะครับ ครับ อ่ะ
ยังไม่แนะนำเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างนอกจากเบอร์เกอร์แล้วเพราะว่าผมเห็นว่ามีดัดแปลงไปเป็นกะเพราด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ มีสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นขาหมูเนี่ยเราทำเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูได้ด้วย
อืม
มีข้าวกระเพราขาหมู
ครับ
ราดข้าวไม่ใช่ไข่ดาวนะครับห้ามสั่งไข่ดาวไม่มีให้ไข่พะโล้
อืม
จะมีเมนูอยู่
ไข่พะโล้นี่ก็ ต้มเองเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับไข่พะโล้นี่ไข่ต้มปอกใส่ในหม้อเลยเขาจะแป๊บเดียวฮะเป็นสีนี้เพราะด้วยความที่น้ำพะโล้มันเข้มข้น
ครับ
ฮะ
เข้มข้นนี่คือสูตรลับเฉพาะอย่างที่เราเห็นไปบอกแล้วว่า
สำหรับเฉพาะใช่
ส่วนผสมก็ทำเองต้มก็ต้มเองดูแลกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องบอกว่าเราไม่ใช้ผงพะโล้แล้วเราพยายามจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเช่นตอนนี้วันนี้ข่าเขาใช้ข่าสดในท้องถิ่นหรือข่าแห้งนะครับตัว
อืม
อีกตัวหนึ่งที่กำลังดิวแบบผ่านทางพชว่ากระเทียม จะใช้กระเทียมไทย
ครับ
แล้วก็ตัวอะไรก็ตามที่เป็นวัตถุดิบในไทยได้เราจะพยายามจะทำที่เป็นโดยเฉพาะเครือข่ายโอท็อปนะครับดึงช่วยกันนะครับล่าสุดก็ปรับสูตรไปใช้น้ำตาลอ้อยน้ำตาลปึก
อืม
ในพื้นที่เองครับเพราะบุรีรัมย์ดั้งเดิมเขาจะเป็นโรงงานน้ำตาลที่เป็นเอาใบอ้อยแห้งนะครับที่มัดเป็นเราเห็นไหมโบราณที่เรียกน้ำตาลปึกอ้อยนะครับมาเป็นส่วนผสมแล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวอัมพวาเป็นส่วนผสมซึ่งจะมีรสความกลมกล่อมนวลๆกว่านะครับต้องกินแล้วจะรู้
ครับ โอ้ต้องกินแล้วจะรู้ชิมดีกว่าครับคุณผู้ชมผม
นะชิมเลยชิมเลย
น้ำจิ้มอันนี้ก็สูตรเด็ดเหมือนกันใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มจะใช้พริกจินดากับพริกหนุ่มสองสีเขียวแดง
อ้าวสมมุติถ้าน้ำจิ้มเมื่อกี้ถ้าซื้อไปแบบที่เป็นแพ็คไปนะครับน้ำจิ้มอันนี้มีแถมให้ด้วยไหม
ครับ มีให้ในนั้นเลยครับแพ็คเนี่ยเราดีไซน์ไว้สำหรับ
อ๋อ
สมัยใหม่ก็คือมีทั้งน้ำพะโล้น้ำจิ้ม ขาหมู สามารถเอาไปแช่ฟรีซต่อได้อยู่ได้ 2-3 เดือน
อืม
นะครับถ้ายังไม่ทาน
ครับ
หรือบอกว่าอยากจะทานแล้วไปคลายเย็นนะครับดึงกระดูกออกได้แล้วแบ่งแล้วก็แช่ได้ ทยอยทำกินได้
อืม ก็คือเข้าแบบไมโครเวฟปุ๊บได้กินได้เลยโอ้โฮ
ได้เลยครับไมโครเวฟหม้อหุงข้าวหม้อกระทะไฟฟ้าเตาแก๊สได้หมดครับจะมีแปะไว้ตรงขาหมูว่าวิธีอุ่นรับประทานให้
โอ้โฮง่ายง่ายมากๆอันนี้ก็เพิ่งคิดค้นมาใหม่ไหมครับของการแบบว่าแพ็กส่งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าก็เริ่มมาพร้อมกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยอืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าเราขายผ่าน Facebook ดู ฮะทานผ่านเพจ Facebook ดู
มา
<coughs> เมนูทานได้เลยนะครับทานได้เลยราดน้ำนิดนึงจะฉ่ำๆ
ครับผม อ๋อน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ฮะน้ำนิดนึง ขาหมูนี่เวลาซื้อขาหมูจะบอกนะว่าเอาใหม่ๆนะให้เอาค้างคืนอร่อย นะครับยิ่งฟรีซนานเนี่ยรสชาติไม่เป็น
ถ้าใหม่ๆเดี๋ยวไม่เข้าเนื้อใช่ไหมครับ
ไม่เข้าเนื้อครับไม่เข้าเนื้อ
นี่ครับ
เมนูขาหมูจะมีลองกินดูเป็นไง
อืม เข้าเนื้อจริงๆด้วย
ฮะ
ทุกซอกทุกอณูของหมูจริง
ครับครับอันนี้คือกระเพราขาหมู
ๆกะเพราขาหมู
ฮะ
โอ้โฮอันนี้มาเป็นกับแบบนี้เลยหรือว่าปกติถ้า
เป็นกับฮะวันนี้ทำเป็นกับให้ดู
อันนี้ถ้าสั่งคือสั่งราดข้าวก็ได้
เขาจะราดข้าวก็คือเหมือนกันเลยฮะแต่วางอยู่ขอบจานแล้วก็ใส่ข้าว
อืม หอมมากหอมมากผมอื้อฮือลงตัวมากอันนี้คืออร่อยเพราะขาหมูหรือว่าอร่อยเพราะแม่ครัวครับเนี่ย
ฮะฮะ อร่อยทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างแม่ครัวก็คัดเองเลยใช่ไหมครับ
ฮะ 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 อร่อยไหมฮะ เมนูเด็ดๆแนะนำกันเดี๋ยวแนะนำเมนูเด็ดๆก่อนก็คือมี
อืม
ต้มแซ่บคากิ
อา
ต้มแซ่บขาหมู กระเพราขาหมูเป็นกับข้าว
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูอันนี้หลักๆเลยครับ
อืมอันนี้คือเมนูเด็ดที่ใครมาคือห้ามพลาดเลยสุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากถึงขาหมูออินดี้บุรีรัมย์หน่อยครับให้กับคุณผู้ชมเผื่อใครสนใจไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์หรือว่ามาชิมที่ร้านหรือว่าสั่งได้ทางไหนอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ครับ ฮะ ครับ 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 ขาหมูออยดี้บุรีรัมย์นะครับตอนนี้เราเปิดขายหน้าร้านอยู่ที่กม107ทางหลวงหมายเลข226ถนนสายบุรีรัมย์ลำปลายมาศนะครับห่างจากตัวเมือง15โลผ่านลำปลายมาศ15โลกึ่งกลางพอดี
อืม
พิกัดเราเนี่ยห่างจากโคราช107โล นะครับ สามารถมาทานรับจัดเลี้ยงได้ด้วยนะครับเมนูอย่างที่บอกคือมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวขาหมูเมนูอาหารตามสั่งนะครับ เปิดร้านเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงประมาณ 5 โมงเย็น
อืม
หรือประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วแต่ว่าหมดก่อน
อาต้องมาให้ทันด้วยนะครับ
นะครับ นะครับ มาให้ทันด้วยนะครับโทรจองได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 081 547 9119 หรือจองผ่านเพจมาก็ได้นะครับเพจ ชื่อร้านเตี๋ยวโรงเตี๊ยมบุรีรัมย์หรือเพจขาหมูออินดี้บุรีรัมย์ได้ทั้ง2เพจเลยนะครับ
อืม ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็อาหารอร่อยแบบนี้รวมไปถึงใครสนใจที่จะสร้างอาชีพนะครับสร้างรายได้เสริมก็สามารถติดต่อพี่โอ๊ตได้เช่นเดียวกันนะครับก็
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ยินดีให้ข้อมูลนะครับอ่ะในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมแล้วก็พี่โอ๊ตต้องขอไปชิมเมนูกันต่อนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ